สวัสดีครับ เดี๋ยวจะพาไปชมเทคนิคการปูกระเบื้องให้สวยงามมีคุณภาพ ที่อยากที่แบ่งปันหลายๆท่านยังไม่เคยทำยังไม่เคยสร้าง ก็อาจจะไม่รู้หรือว่าคาดไม่ถึง ก่อนที่จะไปชมเทคนิคการปูกระเบื้อง อยากให้เราชมเสาไฟมูลค่า 520,000 ก่อน <laughs> ครับ นี่ด้านหลังผมน้องบอสน้องเบสไปเปิดไฟสวยมากๆ Enjoy Home Phase 8 พิกัดเลยสหกรณ์โคนมอำเภอขามทะเลสอตรงมา 200 เมตร อยู่ด้านซ้ายมือติดถนนลาดยาง หรือว่าเข้าปากทางข้างๆอบต.ขามทะเลสอตรงมา 1 กิโลเมตร อยู่ด้านซ้ายมือ ก่อนที่จะ พาไปชมเทคนิคการปูกระเบื้อง กระเบื้องพื้นกระเบื้องห้องน้ำกระเบื้องผนังอะไรอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวเรามาชมเสาไฟราคา 520,000 กัน <laughs> นี่วันนี้เสาไฟมาส่ง เอามาลงไว้เสาไฟเอามาลงไว้ กรณีการขยายไฟฟ้าเราต้องไปยื่นคำร้องขอ ขยายขอดำเนินการที่สำนักงานไฟฟ้าในพื้นที่ ที่รับผิดชอบ แล้วเขาจะส่งเจ้าที่ออกมาสำรวจแจ้งราคามา ราคายืน 90 วันนะครับสำหรับไฟฟ้า ต้องเป็นการดำเนินการของสำนักงานไฟฟ้าเท่านั้นไม่ใช่อยู่อยากที่จะไปซื้อเสาไฟจากไหนมาตั้งก็ได้ไม่ใช่นะ ต้องเป็นการดำเนินการของส่วนไฟฟ้าเท่านั้น เฟส 8ของเรา ขยายไฟฟ้าลงหม้อแปลง 520,000 บาท เสาไฟ จัดเต็ม ทั้งใหญ่ทั้งยาวนะครับ ไปดูเทคนิคการปูกระเบื้องกัน เริ่มตั้งแต่โรงจอดรถเลยนะครับเริ่มตั้งแต่โรงจอดรถเลย กรณีปูกระเบื้องโรงจอดรถเราก็จะให้ slope ลาดออกมาด้านหน้าลาดลงมาด้านหน้า ลาดลงมาด้านหน้า แผ่นด้านในเราจะปูเต็ม เห็นไหมครับ แผ่นด้านในปูเต็มเพราะเป็นแผ่นที่โชว์แผ่นที่ติดกับผนังตัวบ้านเนี่ยครับ ผนังด้านล่างหรือว่าแนวคานล่างของบ้านเนี่ยเราจะปูแผ่นเต็ม เห็นไหมเห็นไหมสังเกตดูไหม ปูเต็มในความหมายคือถ้า60 คูณ 60แล้วก็ปูแผ่น ใหญ่ไปเลยห้ามไปตัดถ้าปู40กับปู40ไปเลยห้ามไปตัด แต่เศษจะมาอยู่ตอนท้ายตรงนี้ เศษ โดยหลักการประมาณนี้นะแต่บางที่เขาก็ถัวเฉลี่ยกันนะครับ ถัวเฉลี่ยแบ่งเศษกัน ก็มีเหมือนกันแต่ถ้าจะให้สวยด้านในจะต้องเป็นแผ่นเต็มแล้วก็ slope ลาดเท มาด้านหน้านี่เลย เราจะต้องปู แนวเสานี่เองนะครับฟึบ แล้วก็กด slope ไปรับกับถนนด้านหน้าบ้านอีก แต่ตรงนี้เขายังไม่ปูรอเทถนนก่อนปูมันจะได้ในระยะพอดีหลังจากที่เทถนนเรียบร้อยแล้ว นี่ขอบคุณทีมงานเรามากๆลุงลนปรับพื้นรอบบ้านเตรียมปูหญ้าต่อไป เตรียมปูหญ้าต่อไป ปุ๊บ นะครับ แผ่นที่ ชิดบันไดเขาก็ปูเต็มแล้วก็ยื่นออกมานะครับที่เหลือก็เป็นเศษเห็นไหม อันนี้น่าจะประมาณ30 35 เซนที่เหลือเศษอันนี้60 คูณ 60นะครับ เราใช้กระเบื้อง60 คูณ 60บันไดเพียงแค่ขั้นเดียวแบ่งครึ่งเลยบันไดแบ่งครึ่งคานเลยแต่บางครั้งเขาก็จะมีระยะของเขานะ แต่แล้วก็ถัวเฉลี่ยเอาจุดอื่นมาช่วยกันไม่ได้แบบตรงหลักทุกจุดอะไรขนาดนั้น ส่วนเฉลียงหน้าบ้านส่วนเฉลียงหน้าบ้านเนี่ยร่องนะครับเห็นไหมร่องตั้งแต่บันได วิ่งตรงมาตามแนวบริเวณเฉลียงหน้าบ้านตรงนี้ร่องกระเบื้องแนวกระเบื้องต้องเป็นแนวเดียวกัน ตรงกันจะสวยงาม แม้แต่ ตัวตั้งของขอบ ที่เราทำเป็น step เล็กๆวางกระจกอลูมิเนียมเห็นไหมครับ ก็ยังต้องตรงกันเลยถ้าไม่ตรงกันเนี่ยหน้าตาก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะ อันนี้มันแยกส่วนภายในบ้าน นะเราเอาแยกส่วนออกมาตรงเฉลียงหน้าบ้านแยกส่วนออกมานะ ให้มันตรงกันภายในบริเวณเฉลียงหน้าบ้านตรงนี้มันจะเป็นแยกส่วนกับ ในบ้าน นะครับ แล้ว ริมแผ่นแรกที่อยู่ติดโรงจอดรถตรงนี้เป็นแผ่นเต็ม เห็นไหมแผ่นเต็ม วิ่งยาวมาเวิบ ตรงนี้มีม้านั่งหน้าบ้าน ใต้ม้านั่งหน้าบ้านจะเป็นเศษแล้วเห็นไหมครับ จะเป็นเศษแล้ว ตรงนี้บังตาบางครั้งวางของวางรองเท้าวางอะไรไม่เป็นไรเป็นแผ่นเศษได้ไม่เสียหาย ไม่ต้องมาถัวเฉลี่ยเอาซ้ายขวาเป็นเศษเพราะจุดนี้ของเราเป็นจุดโชว์ นะเป็นจุดโชว์ กรณีถัวเฉลี่ยซ้ายขวาเป็นเศษเนี่ยก็ต้องดูขนาดประกอบกันด้วยนะ ถ้ามันน้อยกว่า10 เซนเราก็จะใช้แผ่นรองสุดท้ายช่วย แต่ตรงนี้คือเป็นจุดโชว์ มองไปก็จะเห็น โรงจอดรถตรงนี้ แล้วก็เลยปูเต็ม แล้วให้มาเป็นเศษอยู่ใต้ม้านั่งหน้าบ้าน โอเคไหม และความสวยงามอีกหนึ่งเรื่องที่อยากที่จะฝาก ตรงม้านั่งหน้าบ้านเป็นจุดโชว์ จุดพิเศษ ต้องใส่กระเบื้องลายพรีเมียมเข้าไปหน่อย จัดด้วยคิ้วอลูมิเนียมสแตนเลสต่างๆแล้วแต่เห็นไหมครับ อันนี้เราใส่กระเบื้องสีขาวลายครีมซึ่งเป็นราคาสูงราคาแพงมากกว่ากระเบื้องทั่วไปเป็นตัวเดียวกันกับภายในห้องรับแขก เป็นตัวเดียวกัน กับภายในห้องรับแขก เปิดประตูกันนะครับ ภายในห้องรับแขกเขาก็จะหาบริเวณพื้นที่ภายในห้องของเขา ตอนนี้เราเข้ามาภายในห้องรับแขกแล้วนะครับเข้ามาภายในห้องรับแขกแล้วนะ ย้อนกลับมาตรงเฉลียงหน้าบ้านอีกนิดนึง ถ้ามีเสาโชว์ให้เสมอเสาโชว์จะสวยงาม อย่างน้อยขนาด40กำลังดี นะฮะ แล้วที่นั่งเราก็จะนั่งสบายบางครั้งเล็กเกินไปก็นั่งลำบากบางครั้งใหญ่เกินไปมันก็บานออกมากินพื้นที่ ประมาณ40เพราะหน้าเสาโชว์เรา40แล้วเราก็ปูเต็มขอบเสาโชว์พอดีไหม หลังจากที่ติดตั้งคิ้วแล้ว ให้เสมอพอดีจะสวยงาม ถ้ายื่นออกมาอาจจะเกี่ยวอาจจะบาดได้นะครับเพราะมันจะคมหน่อยตรงนี้นี่นะ ปึ๊บ เข้ามาภายในห้องรับแขก พาทีมงานเรามาดูเทคนิคการปูกระเบื้องกันนะครับ ในห้องรับแขกเขาจะหาพื้นที่ รวมแล้วก็ถัวเฉลี่ย ว่าจะได้ใช้แผ่น ซ้ายขวายังไง จะมีเศษอยู่ฝั่งไหนเขาก็จะหาพื้นที่ของเขา พอได้ออกมาแล้วฟุบอันดับแรกเราก็จะปู แผ่นด้านหน้าพอเปิดประตูกระจกเข้าไปด้านหน้าต้องเป็นแผ่นเต็มเห็นไหม60 คูณ 60แผ่นเต็ม60 คูณ 60แผ่นเต็ม ก็วิ่งยาวมาเลย ด้านซ้ายขวามีไม่ได้มีเศษเล็กจนน่าเกลียดแล้วก็วิ่งยาวมาจะมีเศษ ตรงผนังห้องนอนที่2นะครับบริเวณห้องรับแขกที่ติดกับผนังห้องนอนที่2ตรงนี้จะเป็นเศษ แต่เกินกว่า10เซน ไม่ต้องตัดแผ่นรองสุดท้ายช่วย ถ้ามันเล็กกว่า10เซนเราจะตัดแผ่นรองสุดท้ายช่วย เพื่อไม่ให้กระเบื้องแผ่นสุดท้ายที่ชิดผนังเป็นเสี้ยวเป็นเศษ ดูไม่สวยงาม มันจะโชว์ตอนติดตั้งบัวนะครับจำไว้เลยนะมันจะโชว์ตอนติดตั้งบัว ปึ๊บ ลองจะรับกันเห็นไหมครับ บริเวณนี้ ลองจะรับกันตรงนี้เป็นเศษนิดหน่อยไม่เป็นไรไม่ได้เสียหายอะไรแต่ว่าร่องแนวใหญ่เนี่ยจะรับกัน ภายในห้องร่องก็ต้องรับกันเหมือนกันนะ บางคนไม่เคยทำไม่เคย ดูงานไม่รู้นะคิดว่ามันแยกส่วนกันจะปูยังไงก็ได้ไม่ใช่นะพอเปิดประตูมาภายในห้อง แต่ละห้องกระเบื้องเขาก็จะรับกัน รับกันคือเป็นเส้น เป็นแนวเดียวกัน จุดไหนที่เป็นเศษ เล็กกว่า10เซนด้านติดผนังเล็กกว่า10เซนตัดแผ่นรองสุดท้ายช่วยนะครับโอเคเข้าใจตรงกันนะ ในห้องนอนก็ คล้ายๆกันคล้ายๆกัน คล้ายๆกัน พาทีมงานเราชมงานปูกระเบื้องนะครับ แต่ถ้าแผ่นที่ติดผนังเล็กกว่า10เซน ก็พอที่จะอนุโลมได้ท่านแนวผนังมันตรงนะครับ อันนี้ต้องดูเป็นกรณีกรณีไปด้วยแต่ถ้าจะให้ดีคือให้มันได้มากกว่า10เซนจบไม่ต้องมาลุ้น ช่างบางครั้งเขาเผลอเขาลืม ภายในห้อง ครัว ต่อไปมาถึงงานซิงค์แล้วครับมาถึงงานซิงค์แล้วนะ บานซิงค์เราจะไม่ปูแนบ เสมอกับพื้นห้องหรือว่าสูงจนเกินไปเราจะยก step ขึ้นมาหน่อยนึง แล้วก็มีการปูกระเบื้อง ตามแนวระยะที่เรายกขึ้นไปเห็นไหม อันนี้คือพื้นนะพื้น step ก่อนที่จะใส่ บานซิงค์ สวัสดีครับคุณเทพ ขอบคุณมากครับทักทายกัน แล้วก็ปูกระเบื้อง ปุ๊บ แล้วตำแหน่งของซิงค์นะครับจะลด step ลงมาจากขอบหน้าต่าง 3-5 เซน จะไม่ได้ปูเสมอขอบหน้าต่างเลยนะ เพราะมันเกี่ยวกับน้ำกระเด็น น้ำซึมน้ำอะไรด้วยตรงนี้ เห็นไหมครับลด step ลงมาหน่อยนึง ผนังข้างบานซิงค์ข้างซิงค์ถ้าเราอยากที่ปูกระเบื้อง ไม่จำเป็นต้องปูสุดถึงฝ้านี้เลยครับพอปูสุดฝ้ามันจะดู บางครั้งก็อาจจะสวยบางครั้งก็อาจจะดูเวอร์ไปหน่อย <laughs> ของเราปูเสมอขอบอลูมิเนียมด้านบน นะ ของเราปูเสมอขอบอลูมิเนียมด้านบน ก่อนหน้านี้ตำแหน่งซิงค์ของเราจะอยู่อีกจุดหนึ่งเราจะปูซ้ายขวาเลยแต่เสมอขอบอลูมิเนียมด้านบนแต่หลังนี้นะครับแบบซิงค์ย้ายตำแหน่งนิดหน่อยก็เลยปูได้ฝั่งขวามือ จุดที่ผมยืนฝั่งเดียว แต่หลักๆคือเราปูเสมอขอบ กระจกอลูมิเนียมของหน้าต่างริมบนเพียงพอแล้วครับ แล้วก็ใส่คิ้ว ใส่คิ้วกระเบื้องให้กับเขาสวยงาม นะ งานเรียบร้อยงานเรียบร้อย น้องเบสสวัสดีครับ น้องเบสนะครับผมมาทักทาย วันนี้พามาชมงานกระเบื้องนะครับพามาชมงานกระเบื้อง ใช้งานได้จริงไม่เยอะต่อไปห้องน้ำห้องน้ำห้องน้ำ น้องบอสกำลังถ่ายรูปอย่างขมักเขม้นเอาไปทำคอนเทนต์อัดวิดีโอยังครับผม อัดวิดีโอบ้าง โอเคเดี๋ยวเจอกันขอบคุณมากครับน้องบอส ห้องน้ำห้องน้ำ นี่ครับห้องน้ำพื้นส่วนใหญ่เราใช้40 คูณ 40พื้นห้องน้ำ เวลาปูต้อง slope ไปหาท่อระบายน้ำนะอันนี้ต้องมีการ test มีการตรวจสอบ หลังจากส่งมอบงานแล้วต้อง test ต้องตรวจสอบก่อนที่จะ จ่ายผลตอบแทนตรงนี้สำคัญบางครั้งน้ำขังตามจุดตามมุมอย่างเงี้ยจะได้แก้ไขกันได้ แล้วก็ผนังเราปูถึงงานฝ้าเลยครับผนังเราปูถึงงานฝ้าเลย ที่เราเลือกใช้ คิ้วอลูมิเนียมเพราะว่ามันดูสวยงามดูพรีเมียม ทำให้งานออกมาดูดีเห็นไหม และมีช่องมันจะทำให้ห้องน้ำเราดูมีมิติมีตัวท็อปต่างๆวางอุปกรณ์ มานี้นะ ถ้าตัดขอบ พื้นได้ก็ดี ตัดก็ดูดีแบบนึงไม่ตัดก็ดูสะอาดตาสบายตาแบบนึงเหมือนกัน นะฮะ กระเบื้องปกติเขาจะปูผนังก่อนกระเบื้องห้องน้ำนะครับ กระเบื้องห้องน้ำโดยปกติเขาจะปูผนังก่อน เขาถึงจะปูพื้นแล้วบางครั้งพอมา สุดด้านล่างของผนังเนี่ยระยะมันก้ำกึ่งนิดๆหน่อยๆก็มีนะ หลังจากที่ปูพื้นไปแล้วทำให้ร่องระหว่างพื้นกับกระเบื้องแผ่นแรก ที่ต่อจากพื้นนะครับ มันเป็นช่องเป็นรูใหญ่จนเกินไปก็มีตรงนี้ต้องดูแลด้วยนะครับต้องดูแลด้วยเพราะมันจะเป็น slope ไง นึกภาพตามออกไหมพื้นเรามันจะเป็น slope เป็นระยะ นั่นเท่ากับว่า พื้นด้านล่างไอ้ผนัง ตำแหน่งพื้นด้านล่าง ภายในห้องน้ำนี่ มันก็จะมีจุดที่สูงต่ำ นะครับตรงนี้เก็บงานให้เรียบร้อยอย่าให้มีร่องที่เราจะต้องยาแนวใหญ่จนเกินไปมันดูขี้เหร่ ฝากด้วยนะครับผม ห้องน้ำ กระเบื้องห้องน้ำฟุบ ก่อนที่จะยาแนวตรวจงานให้เรียบร้อย ก่อนที่จะยาแนวตรวจงานให้เรียบร้อยนะครับถ้ามีจุดไหนที่ต้องแก้ไขยังไงจะได้แก้ไขได้ง่าย พาทีมงานเรา ดูงานกระเบื้องเทคนิคต่างๆแล้วก็วัสดุอุปกรณ์ที่เราเลือกใช้กันวันนี้ สั้นๆและต้นไลท์ นะครับต้นไลท์เรา พาชม เสา 520,000 บาทไปเรียบร้อยแล้ว <laughs> นะครับวันนี้มาเย็นนิดหน่อยมาค่ำนิดหน่อย เพราะมีภารกิจหลายอย่าง โอเคนะครับ ประมาณนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วย เจอกันในไลฟ์ต่อๆไป อย่าปล่อยมือจากความฝันของตัวเอง การสร้างบ้านขายเริ่มจากหนึ่งหลังก็ได้ ผมโค้ชเดี่ยวแล้วเจอกัน สวัสดีครับ บ๊ายบาย